บางคนแบบอยากฟ้อนนี่เนาะเจ้าแต่แบบ บ่อดทนแบบอีดอะมาเอาละอะ อยากก็อยากอะเราต้องอดทนหน่อยเจ้าถ้าเราอยากฟ้อน อยากอ่อนช้อยอย่างเจ้า ทรง ตีทรงเหน็ดเหนื่อยกับประชาชนไทยเฮาเนี่ยเจ้าทำงานทุกอย่างเพื่อคนไทยเฮาเนี่ยเจ้าก็อยากจะให้ทุกคนให้กำลังใจในหลวงนะเจ้าแล้วก็ให้แบบ ช่วยกันแบบร่วมมือกันรักสามัคคีกันในประเทศให้มากขึ้นนะเจ้า เห็นเปิ่นทำงานหนักแล้วทำไมเขาจะทำมาได้อะเจ้าประเทศไทยโชคดีที่มีในหลวงเจ้า